วันนี้อาสามูลนิธิอิสรชนนะคะ ลงพื้นที่แบ่งปัน อาหารนะคะ แล้วก็ถุงปันสุขนะคะ รอบๆบริเวณในกรุงเทพนี้นะคะ หนูขอถ่ายรูปหน่อยนะคะ
ได้ค่ะ
วันนี้เราได้พบกับคุณลุงนะคะ คุณลุงผู้ใช้ชีวิตในที่สาธารณะนะคะ ซึ่งจากการพูดคุยทราบว่าเขาโดนทิ้งอะนะคะ แล้วก็คุณป้าที่อยู่บริเวณนี้ที่เห็นเหตุการณ์ก็บอกว่ามี เจ้าหน้าที่ สีกากีนะคะ ขับรถมาทิ้งไว้นะคะ
แล้วเราก็ไม่ได้ถามตำรวจเราเห็นเขาถึงเอาแกลากลง
อ๋อ แต่คุณป้าเห็นใช่ไหมคะ เป็นรถตำรวจ
เอ๊ะเออก็เห็นอยู่ เพราะตอนตอนดึกเขายังมาถ่ายรูปแล้วไอ้นึกว่าแกจะมาก็จะมารับใช่ไหม
อ้าวอ๋อตอนดึกมาถ่ายรูปอีก
เออ นึกว่าจะมารับกลับเอาที่ไหนไปเอามาอีกคนนึงเป็นสามคน
อ้าว
พอรุ่งเช้า
ถ่ายรูปให้รู้กันว่าตรงนี้ปล่อยได้
เออพอมาถึงบ้านตอนเช้าเอาแล้วหายไปไหนแล้ว
คือเขาอีกทีนึงก็เตะตกน้ำว่างั้นเถอะ โอ
ว่าทำไม้เพราะว่าหายไปไหนแล้วพอกลับมาถึงเอ้าทำไมเหลือคนเดียวแล้ว
ย หรือสองคนนั้นเขากลับมารับ
ไม่ ก็
เขาอาจจะเดินไปเอง
ไม่มือป้ากลับมาตอนเช้าใช่ไหมป้าไปขายของตีสี่ใช่ไหมกลับมาแปดเก้าโมงแล้วเอ้าหายไปไหนแล้วเหลืออยู่คนนี้คนเดียว
อ๋อ
อืม
เราจึงได้ทำการตรวจนะคะ ตรวจ โดยใช้ เอ ที เค นะคะ เอาแมสปิดนะ ปิดเลย ปิดเลย
ไม่ไม่ไม่ มันก็ไม่สะอาดหมดนะแต่มันก็พอได้นะเย็นไหม
วันนี้พี่โรเบิร์ตได้เปลี่ยนกางเกงตัวใหม่แล้วนะ แล้วเดี๋ยวพี่ก็เถิบมาตรงนี้ก็ได้เนาะ จะได้ไม่เปียกฝน เยี่ยม
มันก็ไม่มันไม่ไอ้นั่นขึ้นหรอกแต่ว่าดีขึ้นหน่อยนะให้มันดีขึ้นนะ
เอาบน เอากล่องนมทิ้งใส่นี้แล้วทำได้เปล่า
อืม
อ่า
อะไรอีกมีอีกนี่ใช่ไหม
ขยะใส่ถุงเอาขยะใส่ถุง
เอ อที่มี เลิศเก่งที่สุด
ฉีดน้ำหอมให้แล้วเนี่ยหอมยัง หอมแล้วใช่ไหม เอาไว้ฉีดทุกวันไหม
กางเกงทิ้ง
เอาเหรอ ฉีดให้ใครดม
ดมเอง
ดมเองด้วยเหรอ อ่ะเดี๋ยวเอาทิ้งไว้ให้นะ
แล้วจะทำหายไหม อ่า เก่งมาก
มีคนเคยมาขโมยของไหม
ใครจะกล้าเนอะ
นะคะฝั่งนี้ไม่มีถังขยะ
ไม่เป็นไรพี่วางไว้ก่อน
ไม่มีต้องเขาวางเขาใช้วางไว้ตรงเนี้ยพี่เออแล้วเนี่ยไอ้นั่นอะเมื่อวานหนูก็เห็นเขาวาง
วันนี้รู้สึกเป็นยังไงคะ ดีขึ้นไหม ดีขึ้นเนาะ มีแรงขึ้นนะ เออ นั่งได้ ปกติเราจะอ่อนเพลีย เลยจะนอนใช่ไหม แล้ววันนี้ได้ทานข้าวอะไรบ้าง ฮะ
ออกไปไหนอย่าเพิ่งทิ้งนะมีพร้อมกัน ก็พูดเหรอ เก่งมาก แล้วเดี๋ยว สามวันข้างหน้ามีพี่คนสวยเขามาให้ยาเหมือนเดิมนะ นะเดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีอีกอาทิตย์หนึ่งนะคะ ดูแลรักษาตัวเองแล้วมีนมมีน้ำมีตั้งสามขวดด้วย เนอะ นี่ของใครเนี่ย ของโรเบิร์ตเปล่า เออเหรอ โชคดีนะดูแลตัวเองนะคะ
โอเค
โอ้ขอบคุณครับ น่ารักจังเลย
เดินมาอยู่ตรงนี้แล้ว ย้ายที่ เป็นยังไงสบายดีนะ ตอนนี้สบายดีขึ้นเนาะ
เดี๋ยวเอาชุดหล่อๆมาให้เนาะวัดชุดวัดตัวแล้วเรียบร้อยเนาะ โอเคที่ยืนวัดตัวจะยืนโชว์อีกไหมจะได้วัดด้านหลัง
ไม่อยากโชว์หรอ เป็นไงหายหรือยัง
พักแล้วหมดแล้วหายแล้ว
หายยัง ว้าว มีหน้ามีแรง โอ้ย เป็นข่าวดี หายแล้ว อ่ะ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 ดูหน่อย โชว์หน่อย อ่ะ ยิ้ม รู้ไหมตั้งแต่วันนู้นที่พี่โรเบิร์ตไม่สบาย เราก็เลยนำยามาให้พี่โรเบิร์ต ใช่ไหม จนตอนนี้เราอาการดีขึ้นแล้วเนาะ เราก็เดินไหวใช่ไหม แล้วเดี๋ยวจะเดินไปไหนคะวันนี้
เดี๋ยวรอสักพักนึงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นช้างแล้วไปไหนไม่ได้
ไม่เดินไปไหนนะ ไม่เดินไปไหนอะไร เมื่อวานพี่อีกคนนึงมาอยู่ตรงนู้น วันนี้มาอยู่ตรงนี้ แล้วพรุ่งนี้ไปไหนดี ข้ามไปฝั่งนู้นไหม ไปไปมามา โอเค หนูจะได้วนตามหาไปไปมามาแถวนี้เนาะ อาจจะได้เอาของมาให้ไง
แสดงว่าเดินแข็งแรงแล้วเนี่ยทีนี้วิ่งได้แล้วสิ
ยังวิ่งไม่ได้
วิ่งไม่ได้เหรอ อ้อนปะเนี่ย
ไม่อ้อนหรอก
อะไรนะ จะวอน อ๋อ ไม่อ้อนแต่วอนเฉยๆ โอเค ได้เข้าใจ
แล้วสรุปพี่โรเบิร์ตชื่อจริงนามสกุลว่าอะไรเนี่ย นึกออกยัง
นึกไม่ออกครับ
เอานึกไม่ออกเหรอ แล้วชื่อเล่นชื่ออะไรรู้ไหม
ไม่ทราบครับ
เวลาคนถามชื่อเราเราบอกว่าชื่ออะไร
ชื่อไม่ค่อยหล่อครับ
ชื่อไม่ค่อยหล่อ
ชื่อไม่ค่อยหล่อ แล้วชื่อโรเบิร์ตหล่อไหม
หล่อครับ <laughs> เก่าเลยครับ
หล่อโอเค ก็เอาเป็นว่าถ้าใครถามว่าพี่ชื่ออะไรพี่ก็บอกโรเบิร์ต
ครับ
นะ
ครับ
บอกว่าโรเบิร์ต
ครับ
โอ้โหน่าดีใจจังเลยอ่ะ โอ้เยี่ยม กินยาตามเวลาไงเนี่ยพี่ๆเขาดูแล พี่โรเบิร์ตนะให้ได้ทานยาตามเวลา แล้วน้ำใครเขาเอามาให้คะเนี่ย
น้ำ ไม่ทราบครับ
จำไม่ได้
ครับคล้ายๆอยู่ คนคนอยู่ครับ
แล้วสรุปจำได้ไหมพี่คนนี้ชื่ออะไร
ฮะ
แต่ไทยยังครับ
อ้าว แล้วคนนี้ล่ะ ฮะ
จำไม่ได้หรอก เพราะว่าไม่ค่อยได้
คนนี้ชื่ออะไรจำไม่ได้
ไม่ได้ย้ำชื่อ แล้วพี่ตอนเช้าที่เขาเอาข้าวมาให้จำชื่อเขาได้ไหม
ไม่ได้ครับ
เรียกเขาว่าอะไร
ที่ไหนครับ
พี่ เรียกว่าเรียกว่าครูใหญ่
ได้ได้อาจารย์ครับ
เรียกอาจา
อาจารย์น่าจำได้
รย์โอ้ยโอเคเดี๋ยวจะบอกอาจารย์นะ
ครับผม
ว่าพี่โรเบิร์ตแข็งแรงขึ้น สวัสดีค่ะหลังจากที่เราได้พบกับพี่โรเบิร์ตนะคะแล้วก็ได้ตรวจ พบว่าพี่โรเบิร์ตมีเชื้อโควิดอะนะคะ แล้วก็ไม่มีการส่งต่อตัวคือเราเราไม่รู้จะส่งต่อตัวพี่ส่งส่งต่อพี่โรเบิร์ตเนี่ยไปที่ไหนที่ศูนย์พักคอยอะไรต่างๆก็ก็ไม่รับอะนะคะเพราะเนื่องจากว่าพี่โรเบิร์ตเป็นคนเร่ร่อนไม่มีบัตรประชาชนแล้วก็น่าจะเป็นผู้ป่วยที่มีอาการทางจิตด้วยอะนะคะเราจึงตัดสินใจ ประสานขอยาฟาวิมาแล้วก็นำมาให้พี่โรเบิร์ตนะคะเป็นเวลา รวมกันทั้งหมดเนี่ยห้าวันค่ะซึ่งวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่ประสบความสำเร็จแล้วนะคะก็ เอ่อเรียกได้ว่าเมื่อกี้เราเรา swab อีกทีหนึ่งก็พี่โรเบิร์ตไม่มีเชื้อแล้วอะนะคะ จัดว่า อ่าเป็นความสำเร็จอย่างหนึ่งของมูลนิธิอิสรชนนะคะซึ่ง เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นอย่างปัจจุบันทันด่วนโดยที่ไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจหรือเอ่อจะทำเป็นโครงการหรืออะไรแต่ว่าถือว่า ประสบความสำเร็จแล้วนะคะเดี๋ยวไปคุยกับอาสาอิสรชนพี่ทาทานะคะ พี่ทาทาสรุปว่าพี่โรเบิร์ตเขา
หาย
หายแล้วเอ
ตามผล rapid test
อ เรามองเคสนี้เป็นยังไงบ้างพี่
ก็
หลังจากที่เราก็ส่งต่อตัวเขาไม่ได้
ส่งต่อหลังจากที่ส่งต่อตัวเขาไม่ได้เราก็มีความพยายามที่จะ ให้ยาตามเวลาตามที่หมอแพทย์สั่งอะเนอะเพื่อที่จะ
อืม
ให้เขาหายเพราะเนื่องจากอยู่ในพื้นที่สาธารณะ
ค่ะ เราก็สลับกันให้ให้ยาเช้า
สลับกัน
เช้าเย็นเนาะ
ใช่
จนวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วที่ยาหมด เราก็เลยลองสวอปดู
ใช่
ซึ่งผลก็ออกมาก็คือไม่มีเชื้อ
ไม่มีเชื้อแล้ว
โควิดแล้ว อ่า นี่ถือเป็นความ พี่สถารู้สึกยังไงบ้าง
ก็รู้สึกดีใจเนอะเพราะว่าคือเอาจริงๆเราก็หมดปัญญาในการที่จะส่งต่อเขาไปรักษา เข้าตามขั้นตอนตามสาธารณสุขที่ดีอย่างเงี้ยแต่ทีนี้เราก็ทำได้ตามที่เรา
อ่า
ทำที่เราได้รับรู้มาเรียนรู้มาจากทีมแพทย์เนอะว่าจะจัดการกับเขายังไงได้อะไรเงี้ย
ค่ะ อ่าอ่า
ก็ถือว่า รู้สึกว่าประสบความสำเร็จ
อ่า มันก็ดีใจเนาะเป็นความภูมิใจของเรา
ดีใจดีใจ เป็นก็อุ่นใจของเรา
ในระดับหนึ่งเลยทีเดียว
ในระดับหนึ่ง